ครับผมก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับ
หายเครียดเลยค่ะ
หายเครียดเลย
เมื่อกี้บอกเห็นว่าได้เครียดเนอะนะครับ มาได้เลยนะครับ ภาควิชาจิตวิทยานะครับ อย่างที่ท่านคณบดีบอกครับว่าศึกษาศาสตร์ของเราเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีเพียงแค่หลักสูตรของครูเท่านั้น แต่ก็ยังมีหลักสูตรนะครับอื่น ๆ ที่น่าสนใจโดยเฉพาะนะครับ ภาควิชาหนึ่งที่ถือว่ามีชื่อเสียงด้วยนะครับนั่นคือภาควิชาจิตวิทยานั่นเองนะครับ โดยนะครับน้องเจนนี่แล้วก็หนูบัวเนี่ยถ้าสนใจนะครับมาเรียนจิตวิทยาที่รามคำแหงรับรองได้เลยครับว่ามาถูกที่แล้วครับ เพราะว่าจิตวิทยาที่รามคำแหงนะครับค่าเทอมก็ไม่ได้แพงเนาะนะครับ แต่ก่อนอื่นครับอาจารย์ขอแนะนำนิดนึงนะครับว่าจิตวิทยาเนี่ยมีหลักสูตรอะไรบ้างนะครับ ในด้านของจิตวิทยานะครับก็มีหลักสูตรนั่นก็คือวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะครับ นักศึกษาสำเร็จการศึกษาไปก็จะได้หลักสูตรในด้านของวทบนะครับ โดยปัจจุบันนะครับมีเปิด สอง ด้วยกันนะครับสองสาขา สาขาที่ หนึ่ง เลยนะครับก็คือจิตวิทยานะครับการปรึกษานั่นเอง หรือที่เราเรียกกันว่า Counseling Psychology ครับและอีกสาขาหนึ่งนะครับจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การ ทั้งสองสาขานี้ครับแน่นอนแหละเมื่อพูดถึงจิตวิทยานะครับก็คือการเอาความรู้นะครับไปใช้นะครับในการช่วยเหลือบุคคล รวมไปถึงประเมินเข้าใจพฤติกรรมต่างๆ โดยเฉพาะในสาขาจิตวิทยาการปรึกษาครับอ่าหลายคนอาจจะคุ้นเคยแล้วก็ได้เห็นนะครับบทบาทตามภาพยนตร์หรือสื่อละครนะครับก็จะมีนักจิตวิทยาการปรึกษาที่ให้คำแนะนำรับฟังนะครับและเข้าใจพฤติกรรมของบุคคลต่างๆ เป็นอย่างดีนั่นเองครับ ส่วนอีกสาขาหนึ่งนะครับนั่นคือจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การนะครับก็คือนะครับการเอาความรู้จิตวิทยานะครับไปใช้ในการคัดเลือกบุคคล ประเมินคัดสรรรวมไปถึงอาจจะมีแบบทดสอบอื่นๆด้วยนะครับที่สามารถนำไปใช้นะครับในการวิเคราะห์ประเมินผล ตลอดจนนะครับสามารถนำความรู้จิตวิทยาในยุคปัจจุบันนะครับเอาไปพัฒนาคนหรือว่าไป training นะครับจัดการฝึกอบรมได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับจิตวิทยาเรียนยากไหมก็ต้องตอบว่าไม่ได้ยากจนเกินความสามารถนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ในยุคปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนองค์กรอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องเอาความรู้จิตวิทยาเข้าไปใช้นะครับหน่วยกิตนะครับจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หน่วยกิตนะครับก็สามารถที่จะมาเรียนได้ ตลอดจนในสาขาอื่นครับที่สนใจอยากจะมาเลือกเป็นวิชาโทจิตวิทยาก็ยังสามารถเลือกเรียนได้ครับเพราะว่าจิตวิทยานะครับมีเนื้อหาแล้วก็มีอาจารย์ที่มีคุณภาพนะครับในสาขาเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับทางสาขาก็ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็รับสมัครนะนะครับในช่วงนี้นะครับใครสนใจที่จะเรียนจิตวิทยาบอกได้คำเดียวเลยครับว่ามาที่รามคำแหงรับรองไม่ผิดหวังนั่นเองนะครับทีนี้นะครับจบไปทำอะไรได้บ้างอย่างที่อาจารย์แจ้งเบื้องต้นครับหนึ่งเลยก็คือสามารถที่จะไปเป็นนักจิตวิทยาได้นะครับโดยนะครับอาจจะเป็นนักจิตวิทยาการปรึกษานะครับหรือใครที่สนใจทำงานในด้านขององค์กรก็ไปเป็นนักจิตวิทยานะครับอยู่ในองค์กรได้นั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับอาจจะสมัครนะครับตำแหน่งอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยาโรงเรียนนะครับหรือว่าหน่วยงานที่มีรับนะครับนักจิตวิทยาเข้าไปในการบรรจุเนี่ยนักศึกษาก็สามารถใช้วุฒินะครับใช้ในการสอบนะครับคัดเลือกเข้าไปบรรจุได้นั่นเองครับซึ่งถือได้ว่าจิตวิทยาที่รามคำแหงเนี่ยครับเรียนนะครับแล้วนักศึกษาจะมีความรู้ แล้วก็ยังมีคุณภาพด้วยและที่สำคัญคือเมื่อจบการศึกษานะครับนักศึกษาก็สามารถไปประกอบอาชีพได้นั่นเองครับ
หนูได้เรียนกับคุณครูไหมคะ
หนูได้เรียนกับคุณครูไหมคะ
ได้เลยครับ ยินดีต้อนรับเลยครับ